ในเรื่องของการโครงการวัดประชารัฐชุมชนนะครับแปดพันโรงเรียนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่นะครับก็ขอบคุณท่านที่วันนี้ได้ร่วมกันนะครับในการเข้ามา
ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ทางด้านฝั่งโปรจอโปรเจคเตอร์ทีนี้ช่างภาพครับงาน
เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที วันที่ เจ็ด สิงหาคม ที่ห้องประชุม สองสองหนึ่ง ศาลาว่าการเมืองพัทยา นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา เป็นประธานในพิธีลงนาม MOU ความร่วมมือโครงการวัด ประชา รัฐ สร้างสุข เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน พัฒนาวัดด้วยแนวทาง ห้า ส โดยมีพระครูพิสารจริยากร เจ้าอาวาสวัดธรรมสามัคคี พระครูศรีปริยัติวรกิจ กิตติณัฏฐ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดชัยมงคล พระอารามหลวง นางสาวสถาพร ละวิโรจน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเมืองพัทยา หก นายมนตรี นามคีรี ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเมืองพัทยา แปด นางเตือนใจดีรบรำ ประธานชุมชนวัดธรรมสามัคคี และนางสาวนารีศรีหมอก ประธานชุมชนวัดชัยมงคล ร่วมลงนามใน MOU ซึ่งมีว่าที่ร้อยตรีชาญยุทธ ยังปรีดา คณะทำงานนายกเมืองพัทยา พร้อมด้วยนายนพสิทธิ์ชา ณ นคร ผู้อำนวยการสำนักการศึกษา และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมเป็นสักขีพยาน สำหรับบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการวัด ประชารัฐสร้างสุข เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน พัฒนาวัดด้วยแนวทาง ห้า ส ฉบับนี้ จัดทำขึ้นระหว่างเมืองพัทยา ส่วนราชการ วัด โรงเรียน ชุมชน โดยนำร่องวัดชัยมงคลพระอารามหลวง วัดธรรมสามัคคี โรงเรียนเมืองพัทยา หก โรงเรียนเมืองพัทยา แปด ชุมชนวัดธรรมสามัคคี และชุมชนวัดชัยมงคล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการจัดระบบระเบียบของวัด ให้เป็นพื้นที่สัปปายะสำหรับพุทธศาสนิกชน เป็นรมณียสถานที่พร้อมใช้สำหรับปฏิบัติธรรม โดยใช้แนวทาง ห้า ส พัฒนาวัดด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม ที่เอื้อต่อการสร้างเสริมสุขภาพ นำไปสู่สังคมที่ดี รวมถึงกิจกรรมเชิงพุทธ ก่อให้เกิดความเชื่อมโยงและสัมพันธภาพที่ดี ให้เกิดขึ้นระหว่างวัด ส่วนราชการ สถานศึกษา และชุมชน สร้างความเข้มแข็งให้กับส่วนราชการ สถานศึกษา และชุมชน ทำให้พระภิกษุมีสุขภาพที่แข็งแรง ซึ่งขอบเขตการดำเนินงานประกอบด้วย การจัดทำนโยบายสร้างความรู้ให้กับพระภิกษุสามเณรภายในวัด รวมทั้งส่วนราชการ โรงเรียน นักเรียน และชุมชนที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรม และโครงการวัด ประชา รัฐ สร้างสุข เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ดำเนินโครงการได้ตรงตามวัตถุประสงค์ และประสบความสำเร็จ ประสานกับวัดและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการดำเนินการโครงการดังกล่าว จัดกิจกรรม ห้า ส และกิจกรรม Big Cleaning Day โดยมุ่งเน้นให้พื้นที่วัดสะอาด มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย และมีมาตรฐานในการให้บริการ ให้ความรู้หลักการ ห้า ส เพื่อประยุกต์ใช้ในกิจกรรมของโครงการ และวางแผนการดำเนินงานให้เป็นไปอย่างถูกวิธี และมีความต่อเนื่องอย่างยั่งยืน กำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงานโครงการดังกล่าวต่อไป ซึ่งจะเดินหน้าขับเคลื่อนให้ครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่ เพื่อให้เมืองพัทยาเป็นเมืองสุขภาวะ ที่มีความเข้มแข็งทั้งใจ กาย และประชาชนทุกภาคส่วนมีความสุขอย่างยั่งยืน
เดี๋ยวหลังจากที่นายกเมืองพัทยาแล้วก็ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ทางด้านฝั่งโปรจอโปรเจคเตอร์ทีนี้ช่างภาพครับงาน
เดี๋ยวจะขอรูปแบบมี backdrop แบบเป็นจอรูปนึงนะครับ
อ่ะทีนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้ในการ สำนักครับ
ไปแบบเป็นทีวีแล้วนะ
โอ้ ต้องตก
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.